ทหารครับไม่ได้ยกเลิกทหารนะยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีคนใครอยากเรียนรด.ก็เรียนใครไม่อยากเรียนก็ไม่เรียนครับ ด้วยเหตุผลอย่างนี้ ไม่ใช่ตอบเอามัน คือสำหรับพี่แล้วเนี่ยคิดว่าความมั่นคงทางทหารยังเป็นความสำคัญอยู่ แต่ทุกวันนี้ก็มีคนที่เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจอยู่ประมาณแสนกว่าคน คราวนี้งบประมาณในการที่จะทำให้กองทัพนั้นจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็ทันสมัย ควรที่จะเอางบประมาณที่มันมีอยู่เนี่ยใช้กับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทำให้กองทัพเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่เทอะทะจนเกินไปเต็มไปด้วยสิทธิมนุษยชนใครอยากจะเป็นทหารมืออาชีพได้เป็น สามารถที่จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่มีทั้งสิทธิมนุษยชน แล้วก็มีความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวของเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น ยิ่งเรามีทหารเกณฑ์เยอะมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งมีงบประมาณในการกลับบ้าน หวังว่าทุกคนจะได้มีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรหรือวัฒกรรมในเรื่องที่มันเล็กๆทำงานในบริษัทใหญ่ ๆ หรือคุณอาจจะอยากมีสตาร์ทอัพเป็นของตัวเอง หรือคุณอาจจะอยากไปอยู่ในต่างประเทศเพื่อที่จะให้ความฝันของคุณกลับมาให้เป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นยังไงประเทศไทยต้องการคุณอย่างแน่นอนครับ ผมขอใช้โอกาสนี้ในการอวยพร เพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องชาวกรุงเทพคริสเตียนทุกคนให้เป็นนวัตกรและมีนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนของประเทศชาติเราครับ ขอบคุณมากครับ
ครับก็ เดี๋ยวส่วนต่อมานะครับ จะเป็นการ Q&A นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้